สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill Homecoming นะครับ เอ่อมีหลาย ๆ ท่านได้โหวตให้ผมเล่นเกมนี้เป็นเกมถัดไปนะครับ ผมก็เลยจะมาลองกันดูว่าเกมนี้เป็น อะไรยังไงกันนะครับ ต้องบอกว่า Silent Hill ภาคนี้เป็นภาคแรกที่ผมไม่ได้หาข้อมูลแต่อย่างใด เลยแม้แต่นิดเดียว นะครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกูงงงวยอะไรยังไงก็ตาม อย่าว่ากูนะครับ <laughs> กูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะ อ่ะ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลย น่าบอก <laughs> กูไม่ใช่ hardcore gamer อย่าลืมนะครับ Display brightness Adjust brightness so left bar แถบด้านซ้ายมอง ไม่เห็น แล้วก็แถบด้านตรงกลางมองเห็นบ้าง แต่กูไม่แคร์ กูขอให้มันสว่างนิดนึงก็พอ โอเค เรามาเริ่มกันเลย Stun enemies can be finished with a heavy attack. ศัตรูที่ติด stun สามารถใช้การโจมตีหนักเพื่อฆ่าได้ทันที อืม โอเค good <laughs> ทำไม frame rate กูเหลือ สิบเก้านะ When knocked down, quickly get back on your feet by tapping the dodge button at the right time. Watch for the cloud of dust. I don't know what I use. ฮะ
Where's my squad? Are they here?
หน่วยทหารกูอยู่ไหน เขาอยู่นี่เหรอ สู่กูเป็นหัวหน้าทหารเหรอ เขารอดไหมฮึ ฮึเอ้ย พ่อมึงจบพยาบาลไปสิวะเนี่ย
Talk to me.
เฮ้ย คุยกับกูหน่อย
Say something.
เออ พูดอะไรกับกูหน่อยเด้
Oh, God.
โอ้พระเจ้า
God!
โอ้โอ้พระเจ้า
Hey.
The fuck
Hey, what are they doing?
มึงทำอะไรกัน
What's going on there?
มึงมีปาร์ตี้หมู่เหรอ เ อ
Hey, where are you taking me?
อ นี่มึงเล่นกีฬาอะไรกันเนี่ย
Hey!
ปล่อยกูสิ
No.
ไม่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 อืม โอ้พระเจ้า โอ้ โอ้โอ้
Where am I?
กูอยู่ไหนเนี่ย นั่นใคร เออ
Hey, what is this place?
นี่จะพากูไป ปาร์ตี้ที่ไหน
Hey, where are you taking me?
ไม่มีบาร์แถวนี้ด้วย ไม่
Where am I, man?
กูอยู่ไหน เพื่อน นี่เพื่อนกูเหรอเนี่ย ไม่ใช่ เอ่อ
Hey, wait.
เฮ้ย รอสิ เฮ้ย
Where are you going?
มึงไปไหน แล้ว
Don't leave me here!
ไอ้ท่อที่มันอยู่ตรงหน้าอกกูคืออะไร มันคือท่อมาริโอ แค่นี้กูยังแสบตาไม่พอใช่ไหม และนี่คือกู อ่าอ่าอ่า อ่า ไม่นะ ไม่กดรัวๆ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 ก็ไม่ยอมโดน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  อ่า โอเค มันมีอะไรบางอย่างที่พยาบาลคนเมื่อกี้ตายไปแล้วครับ Turn on your flashlight when in dark areas. กด F อู้กูเห็นทุกอย่างเลย กูออกประตูนี้ได้ไหม It looks like the lock is broken. แม่งมุกเดียว Silent Hill สองเลย โอ้โอ้โอ้ยชนทุกอย่างที่ขวางหน้า เกิดอะไรขึ้นที่นี่ Ew I don't like this. โอเค Health Drink ศูนย์ First Aid ศูนย์ Beauty Drink กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีกล่องเบนโตะให้กูด้วย อ่าโอเค เกมนี้เราจะใช้ Beauty Drink กับกล่องเบนโตะในการเติมเลือดกันนะครับ เย้โฮอ่า อุปกรณ์ผ่าตัด ประตูที่เปิดไม่ได้ มันบิดลูกบิดป่าวะ เหมือนจับลูกบิดประตูเฉยๆ โอเค อ่า เกมนี้นางพยาบาลจะโง่เหมือนเดิมหรือไม่ ผมไม่ทราบ กด control เพื่อเดิน แต่ไอ้ดาบนั่นมันก็แทงพยาบาลหนีไปแล้ว เอ sexy lady ไม่ เขาไม่ใช่ lady Where am I man Where am I นี่อะไรวะ ปอดเหล็กเก่าๆ โอเค ปอดเหล็กเก่าๆ โอเค เอ่อ เอ่อ กูกลัวแล้ว กูกลัวแล้ว กูต้องไปไหนเนี่ย เข้าประตูไอ้ยะนี่คืออะไร Missing patient bulletin มีคนไข้หายไป ห้อง สองศูนย์ห้า คนไข้หายไป เจอกันอ้าว เทคหาย โอเค เปิด No the lock is broken. แล้วเมื่อกี้ดาบมันมาจากไหนวะฮะอ่ะ กูผลักประตูได้ด้วยนะครับ ทำไงวะ double click โอเคฮึ What the fuck
Josh. Josh, is that you?
Josh Josh นั่นคือมึงใช่ไหม
Alex.
Alex จอร์จลูกกูหรือเปล่า Maybe the keypad controls it. What สองศูนย์ห้าสองศูนย์เอ๊ะแล้วจะให้กูทำอะไรอ่ะ Escape เอ่อ โอเค หยุดหัวเราะได้แล้ว ไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ย มึงบอกรหัสมันเดี๋ยวนี้ เออ กูเห็นมึงแล้ว กูเข้าไปไม่ได้ไงประเด็น โอ้ ประตูนี้เปิดได้ So like what? Examine. Something is scratched onto the room. ตรงปอดมันมีเลขด้วย หกสองสี่ว่าไงวะ กูก็ดูได้แค่รูปเดียวอยู่ดีวะ Filing cabinets are empty. Everything is empty. Attention staff.
Write down the code for the security gate. อ๋อ But the second half is still missing. นักโทษใช้วิธีการเขียนภาพเอ็กซเรย์เป็นโค้ด แต่ครึ่งหนึ่งหายไป อ่าฮะ นี่คือครึ่งแรก หกสองสี่ อีกครึ่งหนึ่งล่ะ Hello ทำงานไม่ได้ เอ้ย ไม่ทำงาน ทำงานไม่ได้มันใช้กับคนเว้ย Is the map of a hospital. Take it. อะไรเนี่ย Zoom Nurse Center Josh Operating Room อ๋อเมื่อกี้คือห้องผ่าตัดเนี่ย Opening Operation Theater โรงหนังในการผ่าตัด พูดจริงไหมเนี่ย สงสัยเป็นที่ให้นักศึกษาแพทย์ดูมั้งสักอย่าง ไม่รู้ กูอวยตัวเองไว้ก่อน คิดเองเออเองหมดเลยนะครับ Oh my god. Oh my god, so many doors. กดเปิดแมปกดอะไรวะ Controls mouse and keyboard map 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 tab เอ่อห้องนี้เป็นห้องจอชเพราะงั้นมันจะต้องเปิดไม่ได้แน่ๆ ฮะยังไงกูไม่รู้สิอู้ Hey sexy guy. โอเค กด control ครั้งหนึ่งเปลี่ยนเป็นโหมดเดินนะครับ This guy is never going home. Yeah, he's dead. เอ่อเอ่อเอ่อนี่คือคนไข้หรือ ใช่ What's going on here? I don't give a shit. I don't fucking know. ไม่กูเกลียดเด็ก กูเกลียดเด็ก Oh God, I hate kids. I hate babies. I hate babies on babies. เปิดได้ไหม ไม่ได้ Lock is broken. มีเสียงเด็กร้อง อย่านะ มันดังมาจากห้องนี้ เปิดไม่ได้ เปิดได้ด้วยพงเอ้ยอย่าร้อง อย่าร้อง ไม่มีขนม บิวตี้ดิ้งขวดแรก Oh my god. Good. The patient proceeded to leap through the window and then reached the adjacent room. The patient was not responsive to verbal commands. Treat คนไข้ที่หลบหนีโดดข้ามไปอีกห้องนึงผ่านประตูกระจก และก็ตาย โอ้ my god หยุดร้องสิ ไม่ กูกลัวเด็กแล้ว โอ้หยุดร้องนะอีหนู หยุดร้อง หยุดร้อง โอ้ god โอ้ god อีหนู shut up. The child's doll appears to be burned. I wonder how it got here. เป็นตุ๊กตาเด็ก เออ ปิดประตูเหมือน Amnesia ไม่ได้หรอ แย่แล้ว It's another iron lung cannot be open กูว่าแล้วเอ่อโอเค That was disturbing. กระโดดข้ามไป อย่างเท่อะโคตรคริสเรดฟิลอะ Take the X-ray film. Wait a second. กูว่ากูจะต้องเจออะไรแน่ๆ กูหาทางหลบกันลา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  Magazines I don't care. แล้วไงวะ กูต้องกดอะไรอะฮะ Wait อย่านะ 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 กลับแล้วจ้าอ้า อ้า กลับแล้วจ้า กลับแล้ว กลับแล้ว เออเออเช็ค control option control เออเออเออมีอะไรเกี่ยวข้อง enter ไหม เมื่อกี้กูกดอะไรเก็บวะ กูกด enter แล้วมันมีความเกี่ยวข้องอะไรไหม ไม่มี Where's the X-ray film? Damn it. เออ กูต้องกดอะไรอ่ะ Damn it, that's two options. โอเคครับ เรามาว่ากันใหม่แล้วกันนะ พอดีผมแอบ fail นิดนึงนะ คุณจะต้องกด Q ค้างไว้แล้วเลือกไอ item มันอยู่ตรงเนี้ย กูไม่เห็น ขอโทษครับ โอเค อ่ะ เอ่อ โอเค เราได้เบอร์ หกสองสี่แปดเจ็ดสอง แล้ว เราจะทำการเล่นให้ถึงจุด save แรกให้ได้นะครับ Alex หกสองสี่แปดสองเจ็ด ไม่ใช่ หกสองสี่แปดสองเจ็ด What? โอเค ความจำกูไม่ดีนะครับ หลังจากที่กู fail ไป แปดเจ็ดสอง หกสองสี่แปดเจ็ดสองกูรู้สึกควายมากตอนนี้ Alex หกสองสี่แปดเจ็ด Josh Josh I'm here.
Josh, where are you going?
ไปไหน ทำไมเรื่องพวกนี้ต้องทำให้กูเกลียดเด็กตลอดเลยวะ I got a child's drawing. Are you fucking kidding me? นี่จะเป็น key item อะไรอีก ไม่ กูอยู่ที่นี่นานไม่ได้ ประตูนี้ปิด ห้องน้ำ ชาย เปิด
Josh! Stop!
Josh stop Damn it. มีคนเปิดน้ำทิ้งไว้ด้วย Oh God, I don't like this. อย่าอย่าเอามีดแทงกูนะ เออเออมาแรงมาแรงมาแรงมาแล้ว โอเค แล้วเราก็ถึงจุด save แรกแล้วนะครับ หลังจากที่กู fail หลายรอบเหลือเกิน อ่ะ เอ็ม ที โอเค เราขอกล่าวคำลากันใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมลาไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เออเพิ่งนึกได้ว่าไม่ได้ save Like Favorite Share และชอบแล้วก็ Subscribe ไว้ติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill Homecoming กลับบ้านด้วยกัน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ